สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับสำหรับวันนี้นะน้องขออนุญาตนะครับมาอัปเดตรุ่นนะครับเจริญพรเหนือดวงนะครับของหลวงปู่บุญมาวัดเขา แก้วทองนะครับนะจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้น้องขออัปเดตหน่อยนิดนึงนะครับนะจะหมดแล้วพี่นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ 11 รุ่นเท่านั้นนะฮะ11 รายการเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันครับพี่ๆนะครับว่าชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับรายการที่1กันเลยแล้วกันนะครับนะรายการที่1มันเป็นรายการสอดไส้ครับ นี่ฮะ <coughs> รายการนี้สอดไส้นี่ครับนะพร้อมกับมี ลายเงานะครับนะลายเงาเป็นยันนะครับนี่ฮะพี่เห็นไหม นี่ฮะ รายการนี้เป็นสอดไส้อัปปาก้าปัสซาตินครับนี่ฮะเหมือนเหรียญ10 บาทนะครับเลข code number หมายเลข75นะครับเหมือนเหรียญ10 บาทบ้านเราพี่นะครับเป็นงานสอดไส้นะครับน้อยมากพี่นะที่เขาจะทำกันนะนอกจากนะครับโรงงานที่คุณภาพหน่อยและก็ต้นทุนสูงมากพี่นะสำหรับรายการนี้ นะฮะขอให้สมศักดิ์ศรีนิดนึงพี่นะน้องขอที่300 บาทพี่นะให้แบบสมศักดิ์ศรีหน่อยสวยๆวันนี้จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาฮะรายการที่2พี่รายการที่2นะครับเป็นเนื้อไม้มงคลนะครับรายการนี้ต้องแกะนะครับต้องมาแกะจากเครื่องและต้องแกะมืออีกรอบหนึ่งเก็บรายละเอียดพี่นะผมบอกเลยนะว่าสวยขนาดนี้สำหรับไม้มงคลนะครับนะรุ่นเจริญพรเหนือดวงเลข code number ครับองค์ที่2หมายเลข24ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข24ครับนี่นะรายการที่2นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับกับรายการที่4พลาดไม่ได้เลยพี่รายการนี้มาเป็นคู่กันเลยนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับสำหรับรายการที่3กับรายการที่4รายการที่3นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าปัดซาตินนะครับเป็นเสมือนจริงนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดูทีละองค์นะ รายการที่3นะพี่นี่เนื้ออัลปาก้านะครับเป็นเสมือนจริงนะครับแววตาหลวงปู่สวยๆคมๆแบบนี้ด้านหลังเป็นเนี่ย paint พระแก้วมรกตนี่ฮะ เลข code number หมายเลข64นะครับเลข code number หมายเลข64พี่นะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับขอที่300 บาทเท่านั้นน้องขอที่300 บาทนะพี่รายการที่3นะครับ ส่วนรายการที่4ครับนะเป็นเนื้อที่มีมวลสารแน่นๆพี่นะเขาเรียกว่าเนื้อมหาชนวนนี่ครับเลข code number หมายเลข35มีจีวรหลวงปู่บุญมาติดไว้ด้านหลังนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็พลาดไม่ได้เหมือนกันพี่รายการสวยๆวันนี้รายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่300 บาทนะครับแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะครับรายการที่4นะ ต่อมาฮะรายการที่5นะครับรายการที่5พลาดไม่ได้เลยพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาเลขค้นเบอร์หมายเลข64รายการนี้ลงยาม่วงลงยาจีวรพี่นะครับโอ้โหนะสวยถูกใจไหมพี่นะครับรายการนี้เงาเงาเลื่อมๆกันเลยครับสำหรับรายการที่5ห้ามพลาดพี่นะรายการนี้ห้ามพลาดกันเลยครับรายการนี้แบ่งกันที่ราคาเดิมพี่นะครับนะแต่วันนี้ผมจัดให้พิเศษนะเพราะเหลือ11องค์สุดท้ายแล้วเอาไปพี่นะ250 บาทเท่านั้นพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาฮะรายการที่6พี่เป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงาเช่นเดียวกันครับรายการนี้ลงยาเหลืองนะฮะนี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลข51ครับลงยาจีวรด้วยพี่นะเลขคนเบอร์หมายเลขครับเหมือนเดิมพี่เหมือนกันครับองค์ละ250 บาทพอพี่นะสำหรับรายการที่6นะครับนี่ฮะจัดได้จัดนะครับพี่ชายครับงามๆกันเลยครับ ต่อมาฮะรายการที่7พี่รายการนี้หลวงปู่บุญมานะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะฮะลงยาพญาเสือโคร่งเลขโค้ดเบอร์หมายเลข47ครับลงยาเต็มสูบอย่างนี้เอาไปพี่280 บาทเท่านั้นนะสำหรับรายการที่7นะครับนะ รายการที่8ครับมาเป็นองค์นี้ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาธงชาตินะครับเดี๋ยวน้องตัดให้นะครับเดี๋ยวน้องตัดให้ชมพี่รายการนี้นี่ฮะ รายการที่8พี่ลงยาคุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้ครับสวยๆเลยพี่นะเลขคุณเบอร์30ฮะเลขคุณเบอร์เลขมาเลข30นะพี่รายการที่8แบ่งปันที่250 บาทเท่านั้นพี่นะสำหรับรายการที่8นะครับ รายการที่9ครับอีกหนึ่งรายการที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเลข code number นะฮะเดี๋ยวผมดูเลข code number ให้นะครับนะรายการนี้เลข code number 4เหรอนะมีเลขอะไรผมไม่ได้แกะนะเพราะรายการนี้นะครับผมไม่อยากแกะเพราะนี้มีมวลสารใน เครื่องที่พุทธาภิเษกพี่อย่างเช่นดาวเรืองสายสิญจน์ข้าวตรอกประมาณนี้นะครับรายการนี้ สวยงามมากๆพี่นะฮะลงยาเขียวเหนียวซับกับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะสวยๆแบบนี้รายการนี้นะฮะ280 บาทพี่นะเอาไปเลยสวยๆส่วนใครอยากเลี่ยมกรอบนะทักมาได้พี่นะกรอบละ100 บาทจะได้พี่เลี่ยมกันน้ำมีครบทุกสีเลยนะครับมีพายเงินพายทองก็สวยนะ ต่อมาฮะรายการถัดไปพี่รายการที่10นี่ฮะรายการที่10นะครับรายการนี้จะมีน้ำด้านในเนี่ยคือนะนี่น้ำมันว่านนะครับน้ำมันว่านหนังเสือนะรายการนี้นะครับจะเลข code number หมายเลข80ครับเนื้อมหาชนวนมวลสารแช่น้ำมันว่านเสือเนี่ยรายการนี้นะฮะเอาไป250 บาทพอพี่นะฮะ250 บาทพอพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ 11 นะครับนี่ฮะรายการที่ 11 นะครับ รายการนี้ก็สวยเช่นเดียวกันครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับของ EP นี้นะรุ่นเจริญพรนะครับ เนื้อดวงครับนะมีอยู่ 11 องค์สุดท้าย นี่ห้ามพลาดพี่ล็อกเก็ตสามกษัตริย์นะจัดไปเลยพี่เลข code number หมายเลข 75 พี่รายการนี้เอาไปพี่ 300 บาทเท่านั้นครับ 300 บาทเท่านั้นพี่นะรายการที่ 11 ครับนะฮะสำหรับวันนี้นะน้องก็มาอัปเดตให้พี่นะครับนะไงก็ฝากติดตามด้วย หากชอบถูกใจนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณมากๆนะครับ